เชิญค่ะ
รถใคร เรา ไม่เป็นเพอค่ะ อืมไม่มา รถพี่มาบอก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ วันนี้ป้าก็มามอบส่ง อ่ะ เอ่อ ผ้า
อันนี้
ผ้าเตียง
น้องสาวแม่น้องสาวแท้ๆเลยที่แม่
เตียง อ่า
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่ะ
อันนี้
มุ้ย
อันนี้คนที่ติดเตียงก็คืออยู่ข้างในอันนี้ก็ไปไหน
อืม
อ๋อ
ไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
อืมแต่พอขยับขยับไปเลื่อนร่างกายได้
มาก็เจ็ดสิบเก้า
ขยับไปยื่น
อ่า
ที่เดียวกับลุงพล
ได้
ก็เลยแบบว่าไม่ค่อย
โอ้ยเอาได้
เดิน
เออแล้วออกบ่อยด้วยนะ
เท่าไหร่
อืม
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้ว
แต่เดินได้อะไรได้อยู่
บอ
บ้านของผู้ป่วย
คือไม่สะดวกคือ
ไม่เคยดู
นิดนิดหน่อยหน่อยนะได้อยู่ไปนิดนิดหน่อยหน่อยได้
เดินบ่สะดวก
ก็ยังไงก็ว่ากัน
ค่ะค่ะแต่ว่าที่ที่ที่ติดเตียงก็คืออยู่ข้างใน
เดี๋ยวเนาะ ว่าไงเอานั่นไหนเหรอไอ้นั่นน่ะที่มา
ข้างใน
ฮะ
ไอ้ไอ้
อ๋อลืม
เรื่อง ฟังเราไม่ออยนะแม่เนาะ
หมอลำ
ฟังเราไม่ออยเลย
อืม
เอาที่นอนเปาลมมาให้ค่ะว่า
ที่นอนเป่าลม
อันนี้สัญญากับยายอุ่นเอาไว้ แต่ยายอุ่นเนี่ยแก
ไปก่อน
ไอ้ อยู่ไม่นานแกไปก่อน
อ๋อ
ก็เลยเอามาในนามยายอุ่น มอบให้ มีอีกคนอีกคนหนึ่งก็คือติดเตียงใช่ไหมคะที่ว่าที่สัญญา
ใช่ใช่ค่ะอันนั้นก็ติดเตียงมาหลายปีแล้ว
อันนี้ไม่ได้ติดแล้วเนาะอ๋อ
ค่ะ
อยู่ทางในหมูคักกว่ายาย
แต่เขา
อันนี้อยู่ข้างใน
เตียงยาย
ค่ะอันนี้เชิญข้างใน
ผู้ป่วย
อันนี้ก็นี่ค่ะที่ติดเตียง
พวกเรา เราทันหันด้วยเราไม่ได้ คุณแพมเพิร์สใช้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเชิญถ่ายได้ค่ะถ่ายได้
คราวหน้าเราค่อยเราค่อยมาเยี่ยมเพิ่นอีกก็แล้วกัน
ค่ะ
เพิ่นจะอยู่ด้านในเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเข้าข้างในเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ก็ จังซี่แล้วนี่
โอเคแล้ว <laughs>
เปิดไฟเลย
ได้ยิน
แต่ว่าสีหน้าสดชื่น
ค่ะ
ได้ยินแต่
เขา
ข่าวได้ยินแต่ชื่อเสียง
เขา
ค่ะ
เขาติดตามอยู่ตลอดเลย
บ่เคย อ่า
อื
มาทางนี้ได้
ม
ลูกน้องนี่เป็นแฟนคลับ
อืม
มาเป็นแฟนครับ
ติดตามอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
ครับ
เอฟ ซี ตัวยง
ประมาณ
จน
ประมาณแบบบ่ได้ปิดอันนั้นเลย
พี่ไฟนะพี่
ไป
ไฟ
เฮ็ดงานเป็นของเปิด
ไปบ่
ของลุงพล
จนถึงขนาดว่า โอ้ ฟังอยู่ตลอดเวลาเฮ็ดงานก็บ่มีสมาธิเฮ็ดงานย้อนติดตามลุงพลป้าแตน
อืม อืม
อันวันนี้พี่มาเพิ่นบอกเพิ่นทักก็ถามถามพี่มาว่า
ครับ
ไออยากมอบ ที่นอนเป่าลมให้กับผู้ป่วยเพิ่นติดเตียงเพิ่นแบบว่าเขาก็ระวังแบบแผลกดทับนะคะนะไปหาวันมันสิซอยได้หลายนะ
ครับ ครับ
พอดีมีมียายยายป่วยอยู่บ้านแต่ที่เนี่ยบ่ทันได้มอบให้เพิ่นซ้ำ
ครับ
ก็เลยมื้อนี้อั่นมามอบให้ในนามยายอุ่นยายอุ่น
อ่า อ๋อ
อ๋อเยอ๋อเยอุ่น
เพราะว่า ใช่ค่ะสัญญากับแกว่าจะมอบให้แกแต่แกแบบไม่ทันได้ใช้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้คนอื่นที่เขาแบบต้องการด้วย
อืม ครับ
ทีนี้ก็เป็นญาติพี่มาพี่มาบอกว่ามีมีคนนึง
อ่าฮะครับผม
อันนี้เตียงก็น่าจะ
เตียงก็เป็นของ
ของที่บ้าน
ที่ว่ามอบนะ
อ่า
ใช่ค่ะใช่ใช่อันนี้เตียง
อ๋อ โชค
แต่
ค่ะ
ดีมาก
บังเอิญ
แต่ว่าจากรพสต
เลยเตียงมาใช่รพสต
ที่มีเอฟซี ร่วม
ใช่ค่ะ
ที่มี เอฟซี
อืม
แล้ว
หลายๆ ท่านร่วมมาหนึ่งในนั้นก็จะ
อืม นี่ก็
แต่อันเนี้
มีของพี่
คือเตียง
ยอันนี้มันจะ
วารี
นี้นะคะ
มีวิธีการใช้อยู่นะพี่มาพี่มา
เนาะพี่วารีมีพี่อำอ่าแม่อำ
ใช่มี
ทักทายพี่มาสักคนหนึ่ง
พร
เยอะเลยนะวันนั้น
หน่อยว่าก็รู้อ่ะเอ้าไอเออสมยังไม่ได้ฝึก
แล้ว คุณสมรนะครับคือมีเอฟซี
อ
อืม
หลายท่าน
สมยังไม่ฝึก
เอาไปอสมเสือ
อสมยังไม่ได้ฝึกมันจะมีแบบนี้ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยที่เราไปตอนนั้นน่ะเห็นไหมเนี่ยเราไปสพเนี่ย
มันจะมี มันจะมีเครื่อง
อืม
นี่แหละบังเอิญ
มันก็ไม่เคยใช้
ได้ใช้งานแล้วนะครับ
ไม่เคยเรียนรู้
เตียงเตียงหลังนี้เนี่ย
พี่พี่เสือคะ
หมากัดหมากัดเบาะเห็นเขาบอกว่าวางไว้ที่อนามัยแล้วโดนหมากัดไม่มี
เหรอ
อ๋อ
เบาะเนี่ยเนี่ยเอามาตั้งแต่ผ้าห่มเอามา
อ๋อ มันมีเบาะเหรอคะ
ใช่ใช่ก็พอดีแหละ
อืมนี่พอดีแล้วเนี่ยพอดีเลย
นะนะฮะ
ค่ะ
ที่นอนเป่าลมก็ใส่ได้เลยค่ะใช้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เสือจะพี่ใช้ไหม
อืม
มันจะมีวิธีใช้อยู่ในนี้เนาะ
อ๋อ
โอเคไม่เป็นไรถ้ามีคู่มือก็
เดี๋ยวก็พี่มาจะจัดการเนาะ
ค่ะค่ะได้ค่ะได้
สามารถจัดการได้
อันนี้ก็ปรึกษาคุณหมอได้
ค่ะ
แบบภาษาอังกฤษมีอะไรแบบภาษาอังกฤษนะ
ค่ะได้ค่ะได้
แต่คงจะมีวิธีการใช้แบบนี้
ค่ะ
เรียกว่าอาจารย์ Google
อืมใน Google มันจะมีบอก
แล้วลุงลุงลุงพลไม่มาเหรอ
หมดทุกยี่ห้อแล้วเดี๋ยวนี้
ลุงพลไปมุงหลังคาให้บ้านย่า
อ๋อ
บ้านย่าปวกกินก็เอาชั้นสองออกไอ้เรียกจากไม้เป็นเหล็กมุงหลังคาก็ทำเอง
อ๋อ อ๋อ รีโนเวทใหม่
เองเลยทุกวันแล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่งจริงๆมาหลายวันแล้ว
ค่ะ
บอกกับพี่มาไว้โหไปตั้งแต่กับกรอบมาแล้วก็ยาวเลยลืมเลย
อืม
จับพลัดจับผลูมันมีสายเป่าไหม
ค่ะค่ะ
ให้ความสะดวก
เอ่อขอบคุณมาก
ค่ะ
ได้เลยก็ก็จะพอขนาดเตียงพอดี
ก็
ค่ะได้ค่ะได้พอดีได้ได้ใช้คู่กันกับเตียงที่
ดีใจ
เอฟ ซี ที่ป้าแตนเอาไปมอบที่อนามัย
ใช่ใช่
อืม
ครับ
ดีใจคือแบบว่า
ค่ะ
อืม
เราแบบเราจริงคิดถึงยายอุ่นมากเลยแต่ว่าก็คือวันนี้นะมอบในนามยายอุ่นนะคะให้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไว้บุญกุศลตรงนี้เรามอบให้ยายอุ่นได้ได้รับไปเลยเป็นอานิสงส์เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้คิดถึงว่าผู้ป่วยติดเตียงอ่ะถ้ามีที่นอนเป่าลมเนี่ยอ่ามันจะเกิดอาการแบบแผลกดทับอะไรเงี้ยแบบน้อยมากน้อยมากแทบจะไม่มี
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ว่า เดี๋ยวก็เรียนรู้กันไปเนาะพี่มาคงจัดการแหละ
ค่ะ ค่ะ
นี่เอานี่แก้วเอาสมองใหม่เหมือนเสือใช่ไหม
<laughs> รุ่นเดียวกัน
ใช่ค่ะรุ่นเดียวกันค่ะ
อ่า รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกัน
อ่าจะได้มาดูแล
ไปอบรมพรุ่งนี้ด้วยกันค่ะ
รุ่นเดียวกันปีหก
อบพรุ่งนี้ค่ะอบรม
มอบให้เดี๋ยวก็
แปด
ค่ะ
มีอีกคนนึงที่พี่เดี๋ยวให้พี่มาเป็นคนไปมอบให้อ่าอยู่บ้านสามัคคีนะบ้านสามัคคีก็
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่ามีอีกไงพี่มาก็แจ้งก็ได้นะคะ
ค่ะได้ค่ะได้ได้ค่ะ
วันนี้มาสองที่นะแต่อีกที่หนึ่งก็ให้พี่มาไป
ยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณ คุณยายอุ่นเนาะคุณของคุณยายอุ่นและเอฟ
ใช่ค่ะ
ซี ค่ะทุกท่านค่ะ ที่มอบที่นอนเป่าลมให้ อันนี้ก็คือเป็นพี่ชายเป็นพี่ชายเลยค่ะ
อืม
เป็นลูกเขยของของน้า เป็นลูกเขยของน้า
ครับ
น้าก็คือน้องของแม่ค่ะ
อืม
ครับ
อันนั้นก็คือน้องสาวแม่ นั่นก็ป่วยเหมือนกัน <laughs> สอง
อืม
ป่วยคู่กันเลยค่ะ แต่ว่าลูกเขยก็จะหนักกว่า
อืม
ผ่าตัดหัวใจเนาะ
อ่าเริ่มจาก
อันนี้คือเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแผล
หัวใจด้วย
เริ่มจากผ่าตัดหัวใจ
เข้ามาได้ค่ะ
แล้วก็
อืม
ลามไปถึงฝี ฝีในสะโพก
นี่หลายปีหรือยังคะที่ไม่สบายแบบนี้
อันนี้ตั้งแต่ปีหกห้า
ปีหกห้า
อ่า ประมาณ
อืม
ก็ช่วงตุลาหกห้า
ค่ะ
แล้วก็เป็นมาเรื่อย
เป็นมาเรื่อย
ครบปีผ่าตัดครบปี แล้วก็มาเป็นฝี
อืม
สี่เม็ดตรงสะโพก
โอ้เป็นฝีอีก
นี่เพิ่งครบ ครบปีอีก ปีนี้
ค่ะ
ก็ อ่า ขาอ่อนแรง ไม่รู้เป็นบุญหรือเป็นอะไรวาสนาอะไรยังไง ทำไมได้เป็น เราเป็นผู้ป่วย
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะมันอยู่ที่ไอเขาเรียกแล้วถ้าเราคิดว่า อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็กำลังใจดีนะ
ใช่
ค่ะ
ก็มีความสุข
นี่แหละก็
อันนี้ ผ่าตัดใหญ่เลยเนาะผ่าตัดตั้งแต่หัวใจผ่ามาตั้งแผลตั้งนั่นถึง
ผ่าตัดใหญ่ผ่าตัดหัวใจ ก็
แต่ดูดูสีหน้าท่าทางคนสดชื่น
ตรงนี้นะคะ ค่ะ
อืม
ก็ หัวใจล้มเหลว
อืม
หยุดหายใจไปแล้วสองนาที
โอ้
อืม
นี่ไปก็มีความเสี่ยงนะไปตรวจร่างกายมา
อ่า
แล้วหัวใจเวลาโมโหผัวต้องระวัง
ต้องระวังครับ อ่า ทำงานหนักพักผ่อนน้อย
อืม
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเลยเราก็กลาง
อืม
ใช่
คืนตัดคลิปไลฟ์สดกันอยู่ระนาวเนี่ยต้อง
อ่าครับ
เนี่ย
อืม
ระวัง
ใช่
ทำงานหนักนอนวันหนึ่งไม่กี่ก็เป็น
ไม่กี่กี่ชั่วโมง
เป็นเจ้าของบริษัทเองเนาะทำทำธุรกิจตัวเอง
อืม ครับ
เกี่ยวกับลงลงทุน
อ่าเป็นพระแม่พิมพ์ให้กับโรงพิมพ์
ลงทุน ค่ะ
อืม
นิตยสารพวกแมกกาซีนต่าง
ค่ะ
อืม
ๆ อืม
ลุงก็ต้องระวังอะลุงก็ทำงานทั้งวี่ทั้งวันอะ
แต่ก็สรุปแล้วก็ไม่เหลืออะไร
อืม
ทุกอย่างก็ผ่าน
ยังมีชีวิต